อ่าให้ตายสิฝนตกแต่เช้าเลยโอเคหลังจากเมื่อวานที่มีกับข้าวมาส่งถึงที่แล้วก็ตอนเช้ามันก็กินกันเลยไป มีปลาเผาที่น้ำปลามันเริ่มเค็มแล้วนะ แล้วก็ผัดมาม่าเนี่ย เอาจริงๆก็เสียแล้วแหละ แต่ก็กินไปครึ่งแล้ว <laughs> มันแค่เริ่มเสียนะ เริ่มเสียเท่านั้น นั่นคือตอนกลับปลานี่คือเค็มจัดจัดเลยครับพี่น้อง แค่ที่จริงวันนี้นั้นไม่มีเรียนนะ แต่อาจารย์ขอให้ไปนั่งทำทรงเหมือนเรียนอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง มี Open House ออนไลน์ ก็คือจะมีคนมาถ่ายดูว่าคณะนี้ทำอะไรบ้าง แล้วเราก็นั่งเปิดโน้ตบุ๊กเปิดงานดูเฉยๆ ใช่ก็นั่งตากแอร์เล่นคอมอยู่นั้น พอสี่โมงเย็นก็ออกมาจากห้องกันดีกว่า แล้ววันนี้ไปตัดผมสักหน่อยแล้วกัน โอเค ระหว่างทางก็แวะกินข้าวด้วย ไปตัดกลับมาแล้วโล่งหัวหน่อยแล้วก็กลับมาทำงานอีก งานเยอะจริงๆช่วงนี้